สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี ตอนที่ 24 โรคระบาดในหมู่บ้าน เกิดโรคระบาดงั้นเหรอคะ เกิดโรคระบาดที่หมู่บ้านโซโซเรเต ที่อยู่ตรงข้ามกับภูเขาลูกนี้ก่อน แล้วตอนนี้มันเกิดระบาดมาถึงหมู่บ้านนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพวกคนในหมู่บ้านล่ะสถานการณ์ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังเป็นแค่ระยะเริ่มต้น ก็เลยไม่แย่ขนาดนั้น แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาที่วิหารเพราะไม่สบายใจกันมากกว่า คุณพระช่วย แล้วท่านมหาปุโรหิตจะทำยังไงต่อไปล่ะคะ ตอนนี้เขากำลังท่องบทสวดมนต์เพื่อชาวบ้านครับ มันเลยเวลาทำการของวิหารไปแล้วนี่คะ ในตอนที่โลกกำลังตกอยู่ในความวุ่นวาย วิหารไม่มีทางปิดได้หรอกครับ เดี๋ยวนะคะ ให้นักบวชคนอื่นมาสวดตอบก็ได้นี่ ถ้าเป็นท่านซีซ่าแล้วก็เขาคงจะสวดต่อคนเดียวจนกว่าตัวเองจะล้มพับไปนั่นแหละครับ คะ คนที่ทำอะไรลวกๆและหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาคนนั้นเนี่ยนะ คุณยังไม่รู้จักท่านซีซ่าดีพอสินะครับ ตอนท่านซีซ่าอายุ9 ขวบ นักเวทจอมบ้าคลั่ง เควทูตเคยทำให้หมู่บ้านที่ท่านซีซ่าอาศัยอยู่กลายเป็นซากปรักหักพัง ท่านซีซ่าจึงได้สวดภาวนาอดหลับอดนอนและอดอาหารเป็นเวลา1 อาทิตย์ เพื่อหมู่บ้านที่กลายเป็นซากปรักหักพังจนได้พลังอำนาจมา เขาไม่ได้มีพลังวิเศษมาตั้งแต่เกิดหรอคะ โดยทั่วไปพลังเพียงเล็กน้อยจะติดตัวมาตั้งแต่เกิด และไม่รู้แจ้งแล้วก็จะได้พลังอำนาจมานะหลังจากนั้นเมื่อไรที่ก็ตามที่โลกนี้ตกอยู่ในความวุ่นวายท่านซีซ่าก็ไม่เคยห่วงร่างกายตัวเองเลย เขาเป็นคนแบบนั้นมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะครับ การที่เป็นมหาปุโรหิตนี่ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้สินะคะ ให้ตายสิ ถ้ารู้แบบนี้ตั้งแต่แรกฉันคงไม่เรียกเขาว่าคนขี้เกียจที่กินเงินเดือนของวิหารไปวันๆดอก ยังไงก็เถอะ ผมอยากให้คุณครูคอยระวังไม่ให้พวกเด็กๆเข้าใกล้พวกชาวบ้านนะครับ ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่มาบอกข่าวให้รู้นะคะ แต่เขาก็ควรได้นอนหลับบ้างนี่นา แทนแทน พวกคนในวิหารคงเหนื่อยกันมามาก อย่างน้อยก็เอาชาเย็นๆไปให้ดีกว่า คุณป้องกันตัวอย่างดีเลยนะครับ คุณเคอร์ทิส พวกนักบวชเองก็ควรปิดหน้าเวลาไปไหนมาไหนไม่ดีเหรอคะ พวกเราต้องพยายามทำให้สาวกทุกคนไม่รู้สึกกังวลนะครับ แต่โลกข้างนอกมันวุ่นวายมากเลยนี่คะ อย่าห่วงไปเลยครับ ถ้าพวกนักบวชติดโรคขึ้นมา ก็จะถูกส่งตัวไปรักษาที่มหาวิหารทันที ว่าแต่ท่านมหาปุโรหิตยังสวดมนต์อยู่เหรอคะ เขาค่อนข้างดื้อนะครับ คุณไม่ห้ามเขาหน่อยเหรอคะ ผมไม่กล้าเข้าไปขัดขวางการทำงานของเขาหรอกครับ คุณเคอร์ทิสรู้จักกับท่านมหาปุโรหิตได้ยังไงเหรอคะ พอดีเป็นนักบวชผมก็ถูกส่งตัวไปอยู่ที่มหาวิหารแล้วก็ได้พบกับเขาที่นั่นนะครับ แต่พวกคุณดูสนิทและเชื่อใจกันมากกว่านั้นอีกนะคะ สำหรับผมเขาไม่ต่างอะไรกับพระเจ้าเลยล่ะครับ เพราะผมเป็นหนึ่งในผู้คนมากมายที่ท่านซีซ่าได้ช่วยชีวิตเอาไว้ ตราบใดที่พวกสัตว์อสูรยังถูกจองจำอยู่ในทะเลทรายสีดำด้วยพลังวิเศษของท่านซีซ่า ผู้คนส่วนใหญ่ในจักรวรรดิก็ถือว่ายังติดหนี้ชีวิตเขาอยู่ หมู่บ้านที่ผมเคยอาศัยอยู่ มันอยู่ติดกับทะเลทรายสีดำนะครับ เพื่อนและคนในครอบครัวของผมต้องตายเพราะสัตว์อสูรพวกนั้นอย่างนับไม่ถ้วนเลยครับ ในตอนนั้นคนที่ช่วยพวกเราและจักรวรรดิเอาไว้ก็คือท่านซีซ่า พอผมได้เห็นเขาก็เลยฝันอยากจะเป็นนักบวชนะคะ การที่ท่านซีซ่าหลับอยู่ตลอดเวลาก็เป็นเพราะเรื่องนั้นด้วย การจะทำให้ที่แห่งนั้นคงอยู่แบบนั้นต้องใช้พลังวิเศษอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันดูดพลังของท่านซีซ่าไปเยอะเลยล่ะครับ เกิดเรื่องแบบนี้แบบนั้นนี่เอง ยิ่งขุดคุ้ยก็ยิ่งมีแต่เรื่องที่น่าทึ่งเต็มไปหมดเลยแฮะ แล้วทำไมเรื่องนั้นถึงไม่เป็นที่พูดถึงกันทั่วจักรวรรดิล่ะคะ เพราะท่านซีซ่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ คุณพระช่วย ฮันนาช่วยโลกใบนี้เอาไว้ <laughs> ถ้าเป็นฉันคงติดป้ายประกาศให้เห็นกันทั่วหมู่บ้านแล้ว ป่าวประกาศให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของฉันไปแล้ว เขาเป็นคนที่คนแบบพวกเราไม่ควรจะไปตัดสินนะครับ ขอข้าวกินหน่อย ต้มชาให้ดื่มทีสิ แล้วคนแบบนั้นไปเอานิสัยน่ารำคาญแบบนั้นมาจากไหนกันนะ วันต่อมา วันนี้คุณลุงมหาปุโรหิตก็ยังสวดมนต์ไม่หยุดเลยครับ พวกเธอก็เอาท่านมหาปุโรหิตไปแบบอย่าง แล้วโตขึ้นไปเป็นคนดีนะ ไหนครูบอกว่าเขาเป็นคนว่างงานไปวันๆไงครับ แล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนไร้ประโยชน์ที่ชอบมาขอข้าวกินด้วยไม่ใช่เหรอ แถมยังเรียกเขาว่าตัวเลือดด้วย อย่าโตมาเป็นคนที่พูดอะไรไม่คิดแบบครูนะ ครูสำนึกผิดแล้ว ว่าแต่ว่าโรคระบาดมันจะอยู่อีกนานไหมครับ ผมได้ยินมาว่าผู้คนที่หมู่บ้านโซโซเลตีตายไปเป็นร้อยคนเลยนะ อย่าพูดเรื่องนั้นด้วยหน้าตาเบิกบานแล้วแกว่งเท้าไปมาได้ไหม แต่ดูเหมือนว่าที่วิหารคนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับ นั่นน่ะสิ ทุกคนคงกังวลแหละนั่นแหละ มีข่าวลือที่ว่าถ้ามาที่วิหารแล้วจะไม่ติดโรคระบาดนะครับ หืม เธอไปได้ยินเรื่องนั้นมาจากไหนนะ คุณโมอิเซเอาหนังสือวิชาฟันดาบมาให้เราก็บอกมาครับ นี่พวกเขาเชื่อกันจริงๆเหรอว่าพระเจ้าจะช่วยป้องกันโรคติดต่อนะ แต่พวกนักบวชก็ไม่ติดโรคอะไรแถมคนในหมู่บ้านเราก็มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นไม่มากด้วยนะ เอ๊ะจริงเหรอ เพราะอย่างนั้นเลยมีข่าวลือว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ได้รับความเมตตาจากพระเจ้านะครับ ดูตรงนั้นสิครับ มีผู้คนจากหมู่บ้านท่าเรือด้วยนะ เธอรู้ได้ยังไงเนี่ย แค่วัสดุของเสื้อก็แตกต่างแล้ว รองเท้าบูทแบบนั้น ก็หมู่บ้านชาวประมงนั่นแหละครับที่ใส่กัน ถ้าหมู่บ้านทั่วไปก็หาซื้อยากครับ แต่มันก็แปลกนะครับ จนถึงตอนนี้วิหารเรายังไม่เป็นอะไรเลยได้ยังไงกันนะ มีอะไรเหรอ ฉันว่าฉันพอจะรู้แล้วล่ะ คงเป็นเพราะอย่างนั้นสินะ อะไร รู้อะไรกัน ฉันว่าการที่คุณครูไม่รู้อยู่คนเดียวก็สนุกดีแฮะ เอียน เธอก็รู้เหรอ พวกเธอเมินครูงั้นเหรอ คุณครู วันนี้ไม่เอาชาเย็นไปให้พวกเขาเหรอคะอะเวลาผ่านไปขนาดนี้แล้วเหรอ ฉันควรจะต้มน้ำทิ้งเอาไว้แท้ๆ คงต้องรีบไปแล้วล่ะ ไปดีมาดีนะครับ เอาล่ะทุกคน ตอนที่ 24 จบลงแล้ว โรคระบาดที่ระบาดในตอนนี้ หมู่บ้านของคนที่อยู่ใกล้วิหารก็ยังไม่ได้ติดหรือระบาดอะไรเยอะมากนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราคุณครูฮันนาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปดูคลิปหน้ากันดีกว่า ว่าโรคระบาดจะโดนหยุดยั้งแค่นี้ หรือว่าจะระบาดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย